หมวดคุยอะไรกัน ได้ยินเสียงหมวดคนเดียว
อิ ติ
ก้มไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งเงย
อิ
เงย
อิติ
ก้มครับ
โส
อย่าเพิ่งเงยอย่าเพิ่งเงย
ภะคะโว นะโม
เงยครับ
พุทธายะ ยะถา
ก้มครับ
พุทธโม
ค่อยๆเงยนะเวลาเราก้มค่อยๆเงยจะดูสวยมากแล้วมันดูหวานดูแบบมันดูสงบอะครับ เตรียมทำงานนะเอียงข้างซ้าย ยืด ปลายเท้า ปรับมือ ปรับศีรษะ เอียงขวาเลยเตรียม ย่ำขวาเตรียม ไม่รีบ ไม่รีบ งดงาม เยี่ยม ปรับมือ เอียงซ้ายค่ะเอียงซ้ายค่ะถอนซ้ายค่ะ ก้าวขวาเอียงขวาค่ะ พระพุทธ ก้าวซ้ายเอียงซ้ายครับเอียงซ้ายสะดุ้ง พรมสีหน้า ถอนขวาเอียงขวา จีบหลังค่ะก้าวซ้ายเอียงซ้าย ยับ เอียงขวาปรับมือ ถอนขวาค่ะ ก้าวซ้ายเอียงซ้ายค่ะ ศีรษะสำคัญนะเอียงให้ถูกศีรษะตรง จันทร์ทรงกรด ก้าวซ้ายครับเอียงซ้ายครับ ก้าวอ่าเอียงขวาครับ เอียงขวาค้างไว้มาหา ก้าวซ้ายเอียงซ้ายนาที แต่สังครับฟังฟังก้าวขวา ฝั่งซ้าย เอียงขวาสอดสร้อย เอียงซ้ายสอดสร้อย จีบเข้าอกวงกลม ประโคมกล้องกระทบ ยืดเข้า กระทบ ยืดออกพร้อมกันพร้อมกัน พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงแต่ละวงพี่เลี้ยงแต่ละวงพยายามช่วยหน่อย เยี่ยมกระทบ ใช่ตามพี่เลี้ยงตามพี่เลี้ยงเยี่ยม กระทบ ของสายสุสายสิญจน์เอียงขวาถอนขวา สิญจน์ก้าวซ้ายเอียงซ้ายไม่รีบอ่าเดิน ดีครับดี ก้าวย่อ ยืดไป รักษามือเลยเตรียมไว้ ก้าวขวามือเดียว ไหว้ครับเต็มปี อ่าก้าวซ้ายไว้ต่อไปจะก้าวขวาสาธุ ลง ลงที่อกพร้อมกัน ไปนะขวานะ เอียงขวานะเอียงขวา หนึ่ง เอียงซ้ายนะ สองเยี่ยมครับดีเลยดีเลย เอียงหัวขวา สามสุดท้าย เท้าขวาอยู่ข้างหน้าถูกต้องศีรษะตรงล็อกแก้ว ปรับมือเป็นวงกลาง ถอน เตรียมเอียงขวา ยิง สะดุ้ง เอียงซ้าย อ่ะถอยหลังใหม่โกย เอียงขวาสองมือ ก้าวซ้ายมา อันนี้ศีรษะตรง ย่ำสี่จังหวะ เยี่ยม สอง สาม ถอนขวา เอียงซ้ายก้าวซ้าย ระวังค่อยๆเปลี่ยนเอียงขวา เปลี่ยนเอียง เปลี่ยนเอียง และ เยี่ยม ลองอีกรอบหนึ่งสุดท้าย สุดท้ายนะ ยับขวานะเอียงขวานะเยี่ยมมากไป หมุน หมุนเดินหน้าตรงหมุนมาหน้าตรง เอียงขวาเอียงซ้ายถอนซ้าย ก้าวขวาเอียงขวา ก้าวซ้ายเอียงซ้าย ก้าวซ้ายเอียงซ้ายรอสะดุ้งชิงฉับชิงฉับเปลี่ยนเอียงชิง ก้าวขวาครับ บัวบาน เยี่ยม อ่าถอนขวา ก้าวซ้ายเอียงซ้ายหง เอียงซ้ายเสร็จปุ๊บเราจะปรับเอียงขวาย่ำปุ๊บเอียงขวา ปรับมือ เอียงขวาถอนขวาเตรียมนะเตรียมถอนขวา ปล่อยมือแล้วก็เอียงซ้ายก้าวซ้าย บางประกงก้าวซ้าย เอียงซ้ายถูกต้อง ปรับเอียงขวา เอียงขวาไว้นะเอียงขวาไว้มาหาเอียงขวาไว้ปึ๊ด เอียงซ้ายหน่อย ถูกต้องต่อไปฟังข้างขวาเอียงขวา เอียงขวาก้าวขวาถูกต้องก้าวซ้ายเอียงซ้ายหูฟัง สอดสร้อยขวาเอียงขวาปึ๊บ ไปไหนต่อ ตามพี่เลี้ยงนะเข้าตามพี่เลี้ยง ออกตามพี่เลี้ยง เยี่ยม โอ้ย สวยอ่ะ เอาละ ถอนขวาเอียงขวาของ ก้าวซ้ายเอียงซ้ายสี ดูตามคนหน้าเดิน เดินตามคนหน้า เยี่ยมค่อยๆปรับมือไป ย่อ ยืดไปที่เดิม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ต่อไปเราจะก้าวขวาเอียงขวาโกยมือ ศีรษะตรงก้าวซ้าย รอ ก้าว ไปขวาจีบก้าวขวา เอียงขวาปึ๊บเยี่ยม ระวังศีรษะนะเอียงซ้ายไหมซ้ายไหม ถูกต้อง วงวนไหม เยี่ยม เยี่ยมขาขวาอยู่ข้างหน้าไว้ล่อแก้วหน้าตรง ปึ๊บ แทงมือเป็นวงกลาง เตรียมเอียงขวาจ้า ไหลๆสบาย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 ฉีก ฉับเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่ง ย้อนตัวก้าวขวาค่อยๆโกยมือสวยๆเยี่ยมก้าวซ้ายมา ศีรษะตรง เดี๋ยวเราจะย่าไม่ล้ม แล้วคืนตำแหน่งให้ตรงยืนแถวให้ตรงสอง ต่อไปเตรียมไว้มือข้างขวาถอนขวาถอนขวาเอียงขวาถูกต้องก้าวซ้ายเอียงซ้าย เยี่ยมแล้วก็ปรับมือไปเอียงขวาฉับ ฉีกเอียงขวาไว้ต่อไปเปลี่ยนเอียงที่พระอก เปลี่ยนเอียงสุดท้าย พร้อมกัน ไม่รีบ